นี้เปิดมาด้วยความมันนะครับผม ซึ่งออสตินนะครับกำลังสู้กับชอนอย่างเมามันนะครับผมออสตินนะครับ ตอนนี้ชอนนะครับ ใช้ทอมสันออสตินใช้ M500 คือการอ่อนให้ชอนก็ดูจากคะแนนด้านบนเลยนะครับ 3-0 และตอนนี้ครับ ผมรู้ว่าทำไมออสตินถึงต้องให้ชอนนะครับ ดูครับชอนชอบยืนอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ แล้วออสตินนะครับ ก็ทำให้ ice wall แตกนะครับ ผมชอนนะครับ ยิงส่วนตอนนี้นะครับออสตินออกนอกวงแล้วก็ชอนก็ยิงออสตินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
First blood.
สังหารมันขึ้นว่าสังหารนะครับ ผมเพราะว่ามันผสม มันผสม มันมีอัดตัวอยู่นะครับ ก็เลยนับว่าเป็นสังหารมันผสม ตอนนี้นะครับออสตินนะครับใช้ Desert Eagle Baby หนึ่งสองโอ้ย ซองยาวหกเอ้ยซองยาวสองลูกอันกับ Desert Eagle Baby ชอนนะครับ เอาปืน SKS นะครับ มาสองกระบอกเลย แล้วก็เอาตดนะครับ ตดมา ไม่เชื่อก็ลองให้มันกระโดดดูดิครับ เนี่ยครับ เดินโง่มากเลย เดี๋ยวดูดิ ดูนะห้ามให้มันกระโดด แล้วชอนก็ใช้โดรนไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ออสตินนะครับ ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะเจอปาฏิหาริย์นี่ไงโดนเป็นที่เรียบร้อยเต็มๆเลย ตอนนี้นะครับชอนนะครับ เห็นออสตินนะครับชอนก็กดเล็งนะครับผม แล้วก็ ยิงเข้าที่หัวไม่ได้นะครับ ตอนนี้ออสตินน่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าชอนอยู่ไหน ชอนอยู่ตรงนู้นออสตินเห็นแล้ว แล้วชอนนะครับก็ยิงนะครับ ติด ice wall ออสตินนะครับผม ตอนนี้นะครับชอนเขาเพิ่งรู้นะครับว่าออสตินมาใกล้ชอนขนาดไหนชอนไม่เคยลากเลยนะครับ
Blood.
โอ้โห เอาแต่ตัวนะครับผมตอนนี้ โคตรมันเลยนะครับผม ตอนนี้ชอนน่าจะเริ่มเดือดแล้วนะครับ เพราะ4-1แล้ว อีกแค่3สกอร์เท่านั้น ชอนนะครับ ชอนใช้หนึ่งนัดแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่หนึ่งนัดมันต้องใช้ skill ลากหัวนะ แล้วไม่รู้ว่าชอนจะลากหัวเป็นหรือเปล่าใช้ ไอปัญญาใช้ปัญญามาซื้อเนี่ย ตอนนี้นะครับออสตินนะครับ ควรได้Desert Eagle ไปเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เพราะเขาเทพนะครับ เขาระดับ epic ของ Desert นะครับ ผมก็โดนชอนไปเป็นที่เรียบร้อย โดนหนึ่งนัดเข้าไปลากไม่ขึ้น ลาก ไม่ขึ้น วาง ice wall ลากไม่ขึ้น ตอนนี้นะครับออสตินนะครับ ลากกล้องไม่หยุดเลยนะครับ ส่วนชอนนะครับ ไม่ลากเลยนะครับผม แล้ววาง ice wall วางไม่เป็นจังหวะเลยนะครับ ผมตอนนี้นะครับชอนนะครับ ควรไปฝึกเล่นกับผมนะครับ เพราะว่าออสตินก็น่าจะเสียเรียบร้อยนะครับ
First blood.
ผมออสตินฆ่าชอนได้เลย โอ้โห ชอนนะครับ เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผม ชอนก็เลยต้อง ซื้อปืน ชอนซื้ออะไรมาวะเนี่ย ออสตินใช้เช่นเดิมนะครับผม ชอนใช้ P90 คู่ เยี่ยมจริงๆ P90 คู่ แล้วก็เอาระเบิดมานะครับ แล้วก็วางโดรนนะครับผม เอาโดรนนะครับมา แล้วจะถือระเบิดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ถือลูกมะม่วงอะดูดิ ตอนนี้นะครับออสตินโดนอีกแล้ว ชอนเอา P90 คู่มาทำไมก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ซึ่งชอนนะครับ กำลังปาระเบิดไปนะครับผมออสตินนะครับ รู้ทันทีเลยว่าจะโดนปาฏิหาริย์นะตอนไหนนะครับผม ตอนนี้นะครับออสตินไม่อ่อนให้ชอนแล้วนะครับ เอามาครับมาครับตอนนี้ ออสตินใช้ Desert ชอนใช้ P90 คู่
First blood.
เรียบร้อยนะครับ Desert อัดหัวเลยนะครับผม มาครับตาสุดท้าย โอ้โห ตาสุดท้ายนะครับผมมาเจอกันที่ออสตินบีเบอร์ออสตินโพสนั่นเองครับ กับมิสเตอร์ชอนมอนสเตอร์ชานั่นเองนะครับ มาดูกันที่ศึกคู่นี้นะครับผมเล่นกันโคตร โคตรมันนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับผมเล่นนะครับ EP หน้านะครับ มีแน่นอนนะครับผม ก็ตอนนี้ ออสตินก็วิ่งมานะครับ ส่วนชอนก็ใส่หมวกนะ แล้วก็กำลังวิ่งมาขึ้นมาบนหลังคา ออสตินเห็นชอนแล้วก็ยิง ชอนนะครับ ไม่ทำอะไรเลยนะครับ ซื้อปืนมาก็ไม่ได้ใช้นะครับ เป็นปืนกากนะครับ ผมเป็นปืนกาก เป็นปืนแรกเลยชอนไม่ได้ซื้อปืนมานะครับผม ไม่รู้ทำไมนะครับผมว่าเพื่อนผมคนหนึ่งอะที่อยู่แรงบอลคงเก่งกว่าอีก เนี่ยครับ หัวก็ไม่ลาก ไม่หัวใจเขาไปสักหน่อยดีกว่า แล้วก็พิมพ์ว่า ส่วนออสตินนะครับ ให้หัวใจเข้าไปนะครับผม ออสตินก็ ลาก ลากไม่ขึ้น ทีเดียวจอดนะครับผม
First blood.
เรียบร้อยนะครับออสตินเป็นผู้ชนะเดี๋ยวมาดูศึกครั้งหน้าผมกับเพื่อนใครจะชนะอีกรอบ จุ๊บหมั่วบ๊ายบาย